ครั้งที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม
คำว่าสติ เป็นนามธรรมอันหนึ่งเป็นเจตสิกธรรม มีสภาพระลึกได้ ระลึกรู้ ทีนี้การที่เราจะระลึกรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นแต่เพียง ธรรมะ เท่านั้นเนี่ย ผมก็คิดว่า คงจะทำได้ยาก เว้นไว้แต่ว่าถ้าจะรู้ว่าไม่ใช่เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะนั่น คงจะรู้ในชั้น ที่เกิดขึ้นเองอย่างนั้นใช่ไหมฮะ คือเขาปัญญาเขาจะรู้เขาเองอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ว่าเราไม่ต้องไปว่า ว่าเรารู้ ถ้าเรารู้ หรือที่เรารู้กันอยู่เนี่ยมันจะเป็นเรารู้อยู่เรื่อยเราได้ยินอยู่เรื่อยนี่อย่างอาจารย์ว่า ไม่ให้มีเรา ก็หมายความว่าถ้าจะรู้เนี่ยเขาก็จะรู้ขึ้นเองว่าไม่ใช่เรา อย่างนั้นใช่ไหมฮะแล้วก็ไอ้ความรู้เนี่ยซึ่งเราไม่เคยรู้มาเลย แล้วก็เพิ่งจะมารู้ แล้วพอรู้ขึ้นเนี่ยเขาก็จะรู้ชัดว่าไม่ใช่เรารู้ อันไหนเป็นเป็นภาษาใจภาษาธรรมะหรือว่ายังยังไง ผมขอคำอธิบาย
ตัวตนนี่เหนียวแน่นเหลือเกินใช่ไหมคะ ยิ่งฟังก็ยิ่งเห็นชัด เหนียวแน่นจริงๆค่ะ ถ้าตราบใดที่สติระลึกรู้ไม่ทั่ว ตัวตนหมดไม่ได้ เพราะว่าแม้สติที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เมื่อยังไม่ระลึกรู้ก็เป็นเราอีกนั่นแหละที่รู้ เหมือนที่กำลังเห็นเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรานั่นแหละที่เห็น การที่จะละกิเลสต้องเป็นปัญญาที่อบรม รู้ทั่วจริงๆ ถ้ายังไม่ทั่วก็ยังเป็นเราอยู่ตรงนั้น เป็นเราอยู่ตรงนี้ สตินั่นก็เป็นเรานั่นเอง ก็ยังคงมีเราอยู่ตลอดเวลา เพราะเหตุว่าระลึกรู้ยังไม่ทั่ว ด้วยเหตุนี้ การที่พระผู้มีพระภาคทรงจำแนกขันธ์ห้า เป็นรูปขันธ์ เป็นเวทนาขันธ์ เป็นสัญญาขันธ์ เป็นสังขารขันธ์ เป็นวิญญาณขันธ์ก็เพื่อเกื้อกูลให้ผู้อบรมเจริญปัญญาเนี่ยค่ะ ได้ระลึกได้และรู้ว่ายังมีเราแฝงอยู่ หรือว่ายึดมั่นเต็มที่อยู่ในขันธ์ใดบ้าง เช่นความรู้สึก ทรงจำแนกเป็นเวทนาขันธ์ บางทีเสียใจ บางทีดีใจ บางทีแช่มชื่นใจ บางทีปีติบางทีเป็นสุขโสมนัสปราโมทย์ เราทั้งนั้น ถ้าสติไม่ระลึกปัญญาไม่รู้จริงๆว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ที่จะรู้ว่าเป็นสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยและไม่ใช่เราเนี่ยนะคะ ต้องรู้ในขณะที่สภาพธรรมะนั้นกำลังปรากฏ ระลึกรู้ในลักษณะนั้น แล้วก็หมดไปลักษณะนั้นก็ไม่เที่ยงเวทนาความรู้สึกก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว เป็นสภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปจริงๆค่ะ แต่ถ้าเป็นเราที่รู้นะคะ เกิดดีใจขึ้นมาแล้วความดีใจนั้นก็ต้องเป็นเราต่อไปอีก เรื่องของเรานี่ทั่วไปหมดในขันธ์ทั้งห้าเพราะฉะนั้นก่อนอื่นจะต้องทราบจุดประสงค์ที่ทรงแสดงธรรมะโดยละเอียด แม้แต่พระธรรมที่ทรงแสดงว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาก็ต้องไม่เว้นจริงๆแม้สติ เป็นอนัตตาเป็นสภาพที่ระลึกรู้ในสิ่งที่กำลังปรากฏ มิฉะนั้นแล้วนะคะความเป็นเราความเป็นตัวตนก็จะยึดถือสตินั่นอีกว่าเป็นเรา ความสุขเกิดขึ้นก็ยึดถือความสุขนั้นว่าเป็นเรากำลังเห็นก็ยึดถือสภาพที่กำลังเห็นว่าเป็นเรา ถ้าเป็นอย่างนี้ก็มีแต่เรา เป็นการยากเหลือเกินค่ะที่จะให้ท่านผู้ฟัง แจ่มแจ้งประจักษ์ในสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ข้อสำคัญที่สุดคือปัญญาเกิดได้แต่ต้องอบรมจริงๆและก็ต้องรู้ด้วยว่าเป็นปัญญาหรือไม่ใช่ปัญญาถ้าเป็นเราที่จะเอาสติไปตั้งไว้ที่นั่นที่นี่ ไม่ใช่สติปัฏฐานเพราะไม่รู้ว่าสติเป็นสภาพธรรมะที่เป็นอนัตตาเกิดขึ้นแล้วระลึกทันที ไม่ใช่มีตัวตนไปบังคับ หรือว่าไปสั่งไปสร้างได้เลย เวลาสติเกิดก็รู้สภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมที่กำลังปรากฏ เวลาสติไม่เกิดก็เป็นตัวตนเป็นเราที่กำลังภาคเพียรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แม้ความจงใจแม้ความตั้งใจ ก็เป็นสภาพธรรมะจริงๆแม้แต่ความเห็นผิดที่ยึดถือนามธรรมและรูปธรรมก็เป็นสภาพธรรมะจริงๆเป็นลักษณะของความเห็นผิดเป็นลักษณะของความจงใจเป็นลักษณะของการลูบคลำยึดถือในข้อปฏิบัติที่ผิด เพราะฉะนั้นการที่จะละข้อปฏิบัติที่ผิดได้ก็ด้วยการสำเนียกสังเกตรู้ว่าข้อปฏิบัตินั้นไม่ถูกจึงละได้ ถ้ายังเป็นเราที่จะทำยังเป็นเราที่จะเอาสติไปไว้ตรงนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่ผิด เมื่อรู้อย่างนี้นะคะสำเนียกสังเกตรู้อย่างนี้ว่าผิดจึงละการที่จะมีตัวตนเป็นเราเอาสติไว้ตรงนั้นตรงนี้ และก็มีความรู้ขึ้นว่าสติเกิดหรือไม่เกิด ถ้าสติเกิดก็ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ที่กำลังปรากฏแต่ละลักษณะ ที่ทรงแสดงไว้นะคะที่ควรจะระลึกถึงเสมอคือการจับด้ามมีดจนกว่าจะเสร็จ เพราะฉะนั้นเพียงสติเกิดนิดเดียวจะให้แทงตลอด สละความเป็นเราออกไปหมดเนี่ยค่ะเป็นไปไม่ได้แต่ที่จะสละได้ก็โดยการที่ปัญญาเริ่มรู้จริงๆในลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ ตรงตามความเป็นจริง นามธรรมเป็นสภาพรู้รูปธรรมทางตาเป็นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา เป็นเรื่องยากนะคะแต่ว่าอบรมได้และก็อาศัยการฟังบ่อยๆจนกระทั่งรู้ลักษณะของสติ ซึ่งเมื่อรู้ลักษณะของสติเวลาที่สติเกิดก็รู้ว่าขณะนั้นมีสติขณะใดที่สติไม่เกิดก็รู้ว่าขณะนั้นหลงลืมสติ อบรมไปเรื่อยๆสำเนียกสังเกตที่จะให้เป็นความรู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แยกขาดออกจากกันจริงๆ คงจะต้องอาศัยการเวลาในการฟังนะคะแล้วก็ในการไตร่ตรองพิจารณาเพื่อเกื้อกูลให้สติเกิด
ผมก็ ได้ยินท่านอาจารย์ เปิดฟังทุกคืนทุกคืนนะครับเป็นเวลาสองสามปีผ่านมานะ ก็ผมอยากจะให้ท่านอาจารย์อาจารย์ขยายความว่าสรุปแล้วนะครับ ก็รวมว่าสุขกับทุกข์ทั้งสองอย่างนี้ ถ้าเราจะใช้สติลำลึกถึงสุขกับทุกข์สองอย่างนะครับนะ จะมีทางนิพพานได้ไหมครับขอถามท่านนี้นะ
สองอย่างเท่านั้นเหรอคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องมากกว่านั้นมากค่ะเพียงสองอย่างเท่านั้นไม่ได้
ก็นายว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาก็ตามนะครับ ที่มีอยู่ในปัญจขันธ์ทั้งหมดในโลกนี้นะก็มีแค่สุขเวทนาและทุกขเวทนาส่วนอุเบกขา ผมก็จะไม่ถามนะ ทีนี้ว่าคำว่าสุขเวทนาและทุกขเวทนานี้ก็เกิดมาแต่เหตุปัจจัยมากระทบกันขึ้นนะครับ เหมือนอย่างกับเราเอาไม้ไปเคาะปี๊บแล้วก็เกิดเสียงดังขึ้นมานะครับ สุขเวทนาและทุกขเวทนาก็ตามก็อุปมาเหมือนดังว่ามันมีเหตุปัจจัยมากระทบกันขึ้นแล้วทำให้เกิดความสุข และความทุกข์ทั้งสองอย่างนี้นะครับนะถ้าพิจารณาสองอย่างนี้แล้ว ภาวะไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเราครับอันนี้จะไม่มีผลบรรลุมั่งนะ
ไม่มีแน่นอน เพราะเหตุว่าตลอดชีวิตไม่ใช่มีแต่สุขกับทุกข์สองอย่าง เห็นด้วยค่ะมีไหม ได้ยินมีไหม ได้กลิ่นมีไหมลิ้มรสมีไหมรู้เรื่องราวต่างๆมีไหมแล้วทำไมจะมีแต่เฉพาะสุขทุกข์เท่านั้นเหรอคะ
ก็ในอายะอายตนะทั้งหกนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ดีนะ สิ่งที่จะเกิดสุขและทุกข์ก็ต้องกระทบไปแล้วทางนั้นจึงเกิดสุขเกิดทุกข์นะครับตอนนี้เราเอาไปไปไปสำเนียกหรือว่า อาไปใช้สติลำลึกในจุดใหญ่จุดรวมทั้งสองจุดนี้ไม่ได้ครับ
สักกายทิฏฐิมียี่สิบนะคะ ค่ะทาง รูปขันธ์สี่เวทนาขันธ์สี่สัญญาขันธ์สี่สังขารขันธ์สี่วิญญาณขันธ์สี่ สักกายทิฏฐิยี่สิบก็เคยได้กล่าวถึงแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอให้ อดทนที่จะฟังต่อไป แล้วก็จากการฟังนั่นเองค่ะก็จะทราบได้ว่าเพียงรู้สุขเวทนากับทุกขเวทนาเท่านั้นไม่พอ กำลังเห็น เป็นอวิชชาขณะที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไรและสภาพที่กำลังเห็นเป็นอะไร เพราะฉะนั้นการที่จะดับกิเลส ต้องดับอวิชชาด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องการละกิเลสเป็นเรื่องละเอียดมากค่ะแล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่สังเกตสำเนียกสติระลึกเพิ่มความรู้ขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจึงจะเป็นการรู้ทั่วรู้ชัด เพราะเหตุว่าถ้าเป็นการไปบังคับไว้นะคะสภาพธรรมะตามปกติไม่เกิดขึ้นให้รู้เลยเพราะเหตุว่าไปบังคับไว้
ผมได้ยินอาจารย์บรรยาย ที่บรรยายเรื่อง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย อันนี้ผมฟังฟังอาจารย์ผมก็พอจะเข้าใจมั่งนะฮะ ที่พูดถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนเราเนี่ย อันนี้อาจารย์ที่พูดถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ หมายถึงว่าตาเราเนี่ยเวลากระทบกับรูปแล้วหายไปเนี่ยไม่ใช่ตัวตนใช่ไหมครับ แล้วระหว่างอ่าหูอันนี้พูดถึงหูฮะ ในขณะที่ได้ยินเสียง ถ้าเป็นเสียงดีเราก็ชอบถ้าเป็นเสียงที่หยาบคายเราก็ไม่ชอบใช่ไหม แล้วนี่พูดถึงจมูก จมูกนี่ถ้าเราดมกลิ่นนะฮะเกิดสมมติว่าเราดมกลิ่นหอมนี่เราก็ชอบถ้าเราดมกลิ่นเหม็นก็ไม่ชอบฉันใดก็ฉันนั้นใช่ไหมครับ แล้วนี้ที่อาจารย์บรรยายถึงลิ้นนะฮะ ลิ้นที่ว่าสัมผัสกับรสอาหารเนี่ย เกิดถ้ามันอร่อยเราก็ชอบถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่ชอบฉันใดก็ฉันนั้นจิตใจคนเราก็เหมือนกันใช่ไหมในระหว่างที่คิดเนี่ยถ้าคิดดีก็ดีถ้าคิดไม่ดีก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
แต่ต้องประจักษ์แจ้ง ถ้าจบ อย่างนี้จริงๆก็ถึงความเป็นพระอรหันต์ โดยรวดเร็วเหลือเกิน เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการเป็นผู้ตรงต่อตัวเองจริงๆค่ะ ว่ารู้จริงหรือว่าคิด ที่ว่าประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไปเพียงแต่ว่าสิ่งนั้นหมดไปโดยไม่ทันรู้ว่านามธรรมหมดไปหรือว่ารูปธรรมหมดไป ลักษณะใดที่หมดไป ซึ่งจะต้องมีการอบรมอีกมากทีเดียวนะคะ สำหรับในเรื่องของความประมาท ซึ่ง มีเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ขณะใดที่สติไม่เกิดไม่ระลึกไม่รู้ในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนั้นก็เป็นการหลงลืมเป็นความประมาท ซึ่งการที่พระผู้มีพระภาคทรงโอวาทให้เว้นการดื่มสุราก็ดี ให้เป็นผู้ที่หลับน้อยตื่นมากก็ดีก็เพื่อประโยชน์คือสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นขณะใดที่สติไม่เกิดขึ้นไม่ระลึกรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ขณะนั้นนะคะเป็นผู้ประมาท เพราะฉะนั้นก็ย่อมเป็นผู้ที่ประมาทกันมากๆทีเดียวนะคะในชีวิตประจำวัน ซึ่งข้อความในพระไตรปิฎกบางตอน จะช่วยเตือนให้ท่านผู้ฟังระลึกได้ว่าขณะนั้นท่านประมาทแล้ว ได้จ้ะค่ะ พระคุณเจ้าถามว่าปฏิบัติแบบไหนถึงจะพ้นทุกข์ได้เร็ว ถ้ากิเลสน้อยเบาบางแล้วก็ปัญญาที่ได้อบรมมาแล้วมีมากก็พ้นทุกข์ได้เร็วเป็นบุคคลประเภทอุคติตันยูหรือวิปัญจิตันยู แต่ถ้า ปัญญายังไม่ได้อบรมมาเพียงพอที่จะรู้ธรรมะได้เร็วก็จะต้องสะสมอบรมให้เกิดปัญญาที่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะ ถูกต้องชัดเจนตรงตามความเป็นจริงยิ่งขึ้น พระคุณเจ้าถามว่าที่ท่านปฏิบัติอยู่คือ ปฏิบัติรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดิน ถูกไหม ปฏิบัติยังไงเจ้าคะรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดิน พระคุณเจ้ากล่าวว่า เดินไปก็ดูรูปเดิน เจ้าค่ะ สภาพธรรมะที่ปรากฏให้รู้ในความเป็นอนัตตา ตามความเป็นจริงนั้นรู้ได้แต่ละทางแต่ละลักษณะ ทางตาคือรู้ว่าสิ่งที่กำลังปรากฏ เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่ปรากฏทางตาเท่านั้น ทางหูเสียงเท่านั้นปรากฏ สีสันวรรณะปรากฏไม่ได้ สมมุติว่ารูปนั่งแต่สภาพธรรมะตามความเป็นจริงนั้นคืออะไรรู้ได้ทางไหนเจ้าค่ะ ขณะที่ยืนแล้วก็สภาพที่อ่อนที่แข็งปรากฏ สภาพที่อ่อนที่แข็งที่ปรากฏ มีลักษณะเพียงอ่อนเพียงแข็ง ทำไมถึงจะต้องมีรูปสมมุติทำไมไม่รู้รูปที่ปรากฏเจ้าคะ รูปที่กำลังปรากฏสามารถให้ความจริงได้เจ้าค่ะ ปรากฏแล้วคืออ่อนหรือแข็งปรากฏทางกายสีสันวัณณะปรากฏทางตาเสียงปรากฏทางหูกลิ่นปรากฏทางจมูกรสปรากฏทางลิ้น และอะไรเป็นของจริงเจ้าคะ รูปอะไรปรากฏ เจ้าค่ะเมื่อรูปแข็งรูปอ่อนปรากฏเป็นของจริงก็จะได้ระลึกรู้แข็งหรืออ่อนที่ปรากฏโดยความเป็นอนัตตา ขณะนี้ทุกคนสามารถที่จะระลึกรู้สภาพที่อ่อนหรือแข็งที่กำลังปรากฏอยู่แล้วในขณะนี้ เวลานี้มีใครบ้างที่รูปอ่อนแข็งไม่ปรากฏ ตามปกติธรรมดาแล้ว ทุกคนสามารถที่จะรู้ลักษณะของรูปอ่อนหรือแข็งที่ปรากฏได้ทุกคน เป็นของจริงเป็นสภาวะธรรมเป็นปรมัตถธรรม แต่ว่าเคยยึดถือสภาพที่อ่อนที่แข็งนั้น เป็นตัวตนเป็นเราเป็นของเราด้วยเหตุนี้จึงจะต้องระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่มีลักษณะปรากฏจริงๆไม่ควรจะไปหารูปที่ไม่จริง ในขณะที่ทางตากำลังเห็นทางหูกำลังได้ยินทางจมูกกำลังรู้กลิ่นทางลิ้นกำลังลิ้มรสทางกายกำลังรู้โผฏฐัพพะ ซึ่งเป็นปรมัตถธรรมเป็นของที่ปรากฏจริงๆแล้วทำไมจึงไม่ระลึกรู้แต่กลับไปนึกเป็นท่าทาง เวลาที่ท่านใช้คำว่าดูรูปนั่งท่านหมายความว่าเป็นท่านั่งใช่ไหมเจ้าคะที่ท่านใช้คำว่ารูปนั่งกำลังนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ ที่ท่านว่าท่านจะรู้รูปนั่ง รู้รูปอะไรยังไงเจ้าคะ เวลานี้กำลังนั่งอยู่สติเกิดได้ไหมเจ้าคะ เจ้าค่ะ ถ้าเกิดได้แล้วที่ว่าสติรู้รูปนั่งนั่นคือรู้รูปอะไร รูปอ่อนก็ไม่ใช่รูปนั่งแล้วเจ้าค่ะ ไม่ได้เจ้าค่ะเวลาที่กำลังปฏิบัติหมายความว่าสติเกิดขณะนี้สติก็เกิดได้ชื่อว่าขณะนี้ปฏิบัติไหม ถ้าสติเกิดขณะนี้ ยังไม่เกิดดับเจ้าค่ะเพราะว่าปัญญาจะต้องรู้ลักษณะของนามธรรมที่ไม่ใช่รูปธรรมซะก่อน เพราะฉะนั้นยังประจักษ์ความเกิดดับไม่ได้เพราะเหตุว่าปัญญาจะต้องเกิดขึ้นเป็นลำดับขั้นตั้งแต่นามรูปะปริเฉทญาณะเสียก่อนเจ้าค่ะถ้านามรูปะปริเฉทญาณะยังไม่เกิดจะ เป็นปัญญาขั้นอุทยัพพยญาณประจักษ์การเกิดดับไม่ได้ และเสียงกับได้ยินต่างกันยังไงเจ้าคะ เสียงกับได้ยินต่างกันยังไง เจ้าค่ะ ถ้าเสียงกับได้ยินไม่ต่างกันก็ไม่ใช่นามรูปะปริเฉทญาณนะ ถ้าไม่เข้าใจหมายความว่าต้องอบรมจนกระทั่งเป็นปัญญาที่รู้ในความต่างกันของเสียงกับได้ยินซะก่อนเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะอบรมปัญญาที่จะสามารถรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะและดับกิเลสได้ต้องเป็นการอบรมปัญญาที่รู้ทั่วทั้งในลักษณะของรูปธรรม และนามธรรม ถ้าไม่รู้ทั่วก็ยังไม่ถึงการเกิดดับเจ้าค่ะ เสียงต่างกับได้ยินอย่างไร ถ้าไม่ต่างกันก็ไม่ใช่ปัญญา เพราะเหตุว่าเสียงไม่ใช่ได้ยินแน่นอน และก็ได้ยินก็ไม่ใช่เสียงแน่นอน ที่จะว่าได้ยินไม่ใช่เสียงก็เพราะเหตุว่าเป็นสภาพธรรมะที่เป็นแต่เพียงธาตุรู้อาการรู้ ในเสียงที่กำลังปรากฏ และเสียงที่ไม่ใช่ได้ยินก็เพราะเหตุว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่มีจริงและก็ปรากฏทางหู แต่เสียงไม่ใช่สภาพรู้ เพราะฉะนั้นเสียงไม่ใช่ได้ยินแน่นอน ไม่ใช่เข้าใจจ้ะค่ะต้องเป็นปัญญาที่รู้ชัดถ้าปัญญาไม่รู้ชัดจะตอบว่าเสียงไม่ต่างกันได้ยิน อบรมเจริญอย่างไรจึงจะประจักษ์ลักษณะของรูปธรรมโดยความต่างกับนามธรรมในขณะที่กำลังปรากฏ เพียงเข้าใจว่าลักษณะไหนเป็นนามธรรมลักษณะไหนเป็นรูปธรรมโดยชื่อก็คิดว่าเป็นปัญญาแล้ว แต่ความจริงยังไม่ใช่ปัญญาเจ้าค่ะ ไม่ใช่ปัญญาขั้นภาวนาปัญญาจะต้องอบรมจนกว่าจะประจักษ์จริงๆในเรื่องของการที่ควรที่จะอบรมอุปนิสัยปัจจัยในการที่จะงดเว้นละเว้นการดื่มสุราเมรัยของมึนเมาต่างๆนะคะ ท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่าที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงศีลอุโบสถข้อนี้ก็เพื่อที่จะให้ สติสามารถที่จะเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ท่านผู้ฟังไม่ควรที่จะเห็นเฉพาะ การขาดความรู้สึกตัวที่เกิดจาก การดื่มสุราเมรัยและของมึนเมาต่างๆเท่านั้น เพราะเหตุว่า ขณะใดก็ตามที่สติไม่เกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ขณะนั้นก็เป็นความเมาแต่ว่าเมาด้วยกิเลสคือโลภะโทสะโมหะ เมาด้วยโลภะ เมาด้วยโทสะเมาด้วยโมหะมีเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าบางท่านก็ยังเพิ่มการที่จะดื่มสุราให้เมายิ่งขึ้น ถึงกับขาดสัมปชัญญะที่จะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ ในอังคุตตรนิกายติกนิบาต สุขุมารสูตร พระผู้มีพระภาคทรงแสดงความเมาสามประการคือ ความเมาในความเป็นหนุ่มสาวหนึ่ง ความเมาในความไม่มีโรคหนึ่ง ความเมาในชีวิตหนึ่ง ซึ่งท่านผู้ฟังก็พอจะเปรียบเทียบได้นะคะว่า ความเมาสามประการที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนี้เป็นความจริงเพียงไร เช่นบุคคลที่เมาในความเป็นหนุ่มสาว ก็ไม่คิดนะคะว่า ก็จะต้องถึงความแก่ความชราแล้วก็การที่จะไปถึงความแก่ความชราเนี่ยค่ะทุกขณะที่ล่วงไป เพราะฉะนั้นการที่เห็นความชรา ในตนเองหรือว่าในบุคคลอื่นก็เป็นอนุสติที่จะทำให้เห็นว่าเป็นสภาพธรรมะที่จริง ที่ไม่มีใครที่จะพ้นไปได้